พูดไปใครจะเชื่อว่าในหมู่บ้านบัวทองธานีจะมีร้านอาหารอิตาเลียนลับๆแบบนี้อยู่ สาบานจากใจจริงเลยว่าที่นี่ทำอาหารได้ถึงมาก รสชาติคือโคตรอร่อยเลย นี่แหละคือร้านอาหารโฮมเมดของแท้แบบ 100% ร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่านาโนนินะครับ ตัวร้านจะอยู่ที่หมู่บ้านบัวทองธานี การตกแต่งของที่ร้านค่อนข้างวินเทจ 90 ได้ feel สุดๆ เคยออกทีวีหลายรายการคนดังมากินนี่เพียบเลย คอนเซปต์ของที่ร้านคือเมนูสุขุมวิทคุณภาพทองหล่อแต่ราคาบางบัวทอง ที่นี่เขาจะเป็นอาหารอิตาเลียนแท้ๆที่ทำจาก passion ล้วนๆ พิถีพิถันทุกขั้นตอนการทำการันตีได้เลยว่าที่นี่ของดีจริง มาครับทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้จัดมาเต็มระบบ เมนูแรกคือพิซซ่าทรัฟเฟิลกุ้งเห็ดหอม อัดแน่นมาด้วยทรัฟเฟิลซอสและชีสเน้นๆ ใส่กุ้งและเห็ดหอมมาโคตรอร่อย ส่วนตัวนี้คือพิซซ่าแซลมอนผักโขมอบชีส วัตถุดิบคือพรีเมียมมากๆ และที่สำคัญคือใส่มาให้เยอะเครื่องแน่นๆ ตัวสุดท้ายจะเป็นพิซซ่ากุ้งไข่กุ้งอบไวน์ขาว นี่แหละคือพิซซ่าโฮมเมดที่จริงใจของแท้ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำคือเพนเน่คาโบนาร่าตอร์ติยาอบชีสนะครับ แล้วทุกคนดูความน่ากินของเขาดิ ความชีสคือให้มาแบบเน้นๆ ไม่ห่วงเครื่องเลย อร่อยแบบ 10 เต็ม 10 หรือใครที่เป็นสายทรัฟเฟิลผมแนะนำตัวนี้เลยครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าทรัฟเฟิลซอส รสชาติจะมีความ creamy หอมทรัฟเฟิลนะครับ ซอสคือเคลือบเส้นกำลังดี หรือใครที่เป็นสายแซ่บผมแนะนำตัวนี้เลย ซีฟู้ดที่ให้มาคือจัดเต็มและรสชาตินี่คือจัดจ้านถูกปาก แล้วถ้ามาที่นี่จะพลาดไม่ได้เลยครับกับเมนู pork chop ไม่ว่าจะเป็น pork chop อบไวน์ขาว Italian herb ตอร์ติยาอบชีส จุดเด่นคือ pork chop เขาหมักถึง 84 ชั่วโมง รสชาติคือนุ่มละมุนกลมกล่อมเข้าเนื้อ ส่วนตัวนี้คือ pork chop อบไวน์ซอสบาร์บีคิว รสชาติค่อนข้างจัดจ้านซอสบาร์บีคิวนัวๆ สุดท้ายจะเป็น pork chop อบไวน์ทรัฟเฟิลซอส รสชาติคืออร่อยทุกเมนูการันตีให้เลยสมคำล่ำลือจริงๆ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นาโนนี่อิตาเลียนฟิวชั่นนะฮะอาหารอิตาเลียนโฮมเมดนะครับ อยู่บางบัวทองหมู่บ้านบัวทองธานี เมนูสุขุมวิทคุณภาพทองหล่อ ราคาบางบัวทองครับ